ว่าคลิปนี้ผมก็ด่ามันจะเละมาไอ้เหี้ยสมชายแสวงการหน้ามึงก็เหี้ยอยู่แล้วแล้วมึงก็เหี้ยแล้วก็บอกกับมึงเลยว่าก็พูดไปแล้วว่ามึงหน้าตาไงเมียมึงหน้าตาลูกมึงหน้าตาไงกูก็รู้แต่มึงไม่รู้เหี้ยอะไรของกูเลย แล้วไปบอกเสี่ยดิ แล้วก็ไปบอกเสี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอย่าเสี่ยครับเสี่ยช่วยจัดการสมใจนะครับเป็นเสี่ยจัดการไม่จัดการผมไม่รู้นะอาดีเทพกระบี่เดียวดายเรา เรอตลอดเวลายกเว้นตอนนอนไม่ปวดท้องอุจจาระปกติทั่วไปไม่ทราบกินน้ำส้มตาลวิบากช่วยได้ช่วยได้แน่นอน คุณอ้อมกรนิฐาขอถามคุณอาครับคุณอาบรรพตเคยทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดแบบที่ในหนังโป๊ไหมครับที่ฉี่ออกมาเลยครับเขาเรียก squirt ผู้หญิงน้ำแตกทะลึ่งหน่อยก็ขออภัยเคยครับเคยครับเต็มปากเลยครับ <laughs> เคยครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โสเภณีครับผู้หญิงชาวบ้านดีๆนะครับ อยากถามอาจารย์นี่คือภาพศพท่านอ๋อไม่ใช่นะครับคุณเดโมคราซีนี่ไม่ใช่นะนี่ภาพจีนรู้สึกเด็กจีนอะไรเนี่ยเอาไว้ อุทิศอวัยวะบริจาค ตับหรือไตไม่รู้แล้วหมอก็เลยคำนับแค่นั้นนะไม่ไม่เกี่ยวกับท่านพ่อตาย คนใกล้ตายเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนของคุณประชาคนใกล้ตายจะเห็นอะไรวิญญาณไปอยู่ไหนทำอย่างไรเกิดใหม่จึงสมบูรณ์เพียบพร้อมชีวิตที่ดีการลูกครอบครัวอบอุ่นมีความสุขโอ้ยถามนี่มันรู้เรื่องไหมธีระเดชสวัสดีคุณอาผมอยากให้คุณอาเอารูปสอดบัตรกับปาวานอนตายมาให้ดูหน่อยครับที่อยากเห็นว่าพี่สาวผมเขาได้ดูในเฟซบุ๊กของคนขับแท็กซี่เขาเปิดให้ดูเป็นภาพถ่ายเดือนกันยายนนี้เองครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเออเพราะยังไงผมก็คิดแบบคุณอาคือทั้งสองคนที่นั่งเครื่องบินทัวร์ไปเรียบร้อยแล้วสุดท้ายขอพระคุ้มครองปลอดภัยและสุขภาพแข็งแรงครับ ผมไม่มีนะในในส่วนลึกใครมีก็ช่วยส่งกันหน่อยแล้วผมจะได้เอามาลงให้พวกเราได้ดูกันทั่วหน้านะครับผมไม่มีนะครับใครมีก็ช่วยส่งมาหน่อย ขออนุญาตเหล่ากงอวยพรวันเกิดนะครับอย่าขาดมือเปล่าแม่เนื้ออ่อนและเหล้าชิ้นเลิศมีกินทุกมื้อครับ แม่เนื้ออ่อนนี่คงจะไม่ไหวแล้วคุณจะกินไม่ไหวก็คงไม่มีใครเอาแล้วครับผมแก่ขนาดนี้แล้วถ้ามีมันก็มาตลกแดกผมนะครับผมคงไม่รับถ้าจะจะรับก็อายุสักสักสามสี่สิบขึ้นไปนี่พอไหวแล้วแต่ว่าถ้าไปสิบกว่ายี่สิบไม่ไหวมันเด็กไปแล้วครับเขาคงไม่เอาผมกมลลักษณ์ เพจเก่าลงเรื่องเงินคนชราที่ได้จากรัฐรายเดือนอาจจะไม่ได้ต่อไปเคยเตือนเพื่อนที่เกษียณแล้วแต่เขาไม่เชื่อแถมยังต่อเราอีกเดือนนี้ญาติไม่ได้รับเงินแล้วคุณอาคิดว่าโครงการนี้จะถูก ตอนนี้เขาทำทุกอย่างให้ชิบหายประเทศชิบหายหมดเพื่อให้ทุกคนที่หูตาสว่าง ตอนนี้หูตาเริ่มสว่างและเทพรัตน์สุพรขอแข็งแรงต่อไปขอบคุณครับ ประกาศสิทธิ์ตอนนี้เสรีไทยที่คุณจารุพงศ์เป็นแกนนำเป็นอย่างไรบ้างครับเสรีไทยมีหน้าที่อะไรครับโอ้ย ผมไม่มีหน้าที่มาเล่าเรื่องพวกนี้นะท่าน พ่อหนุ่มหัวแดงสอบถามหน่อยการฝึกกรรมฐานแบบอานาปานสติสติปัฏฐานสี่วิชาธรรมกายวิชา เออมโนยามีมีความเหมือนและแตกต่างอ๋อถามอย่างนี้ตอบให้ไม่ได้เลยครับพูดกันสามเดือนก็ไม่จบนะ คุณบรรพตมีแนวทางไหนบอกกับคนไทยท่ามกลางความขัดแย้งตอนนี้มากที่สุดและวิธีการขั้นตอนในการปฏิบัติเรื่องอะไรคุณไม่บอกบอกคนไทยบอกอะไรอ่ะ ก็มีไงเขาเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิคุณก็ไม่เคยฟังผม ถ้าคุณเคยฟังคุณไม่มาถามหรอก ปัญญาอบรมสมาธิก็คือไม่วิจารณ์สิ่งที่ตัวเองทำแต่ให้ถอยหลังไปตั้งแต่ตื่นมาว่าคุณทำอะไรมั่ง ตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงคุณมานอนแล้วคุณก็พิจารณาดูว่าสิ่งที่คุณทำหรือไม่ทำไม่จำเป็นต้องคิดว่ามันดีวิจารณ์ว่าดีหรือเลวแต่คุณจำได้แค่ไหน แล้วพอคุณทำไปทำมาเนี่ยปัญญามันจะเกิดสมาธิคุณจะเห็นด้วยตาเห็นด้วยจิตเองได้เองเขาเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิแต่อานาปานสติอะไรธรรมกุงธรรมกายอะไรเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญาคุณต้องมีสมถะสมบูรณ์เราไม่ใช่พระทำอย่างนั้นยากณัฐพงษ์ลุง คลิปหนึ่งใน YouTube มีเนื้อหาแสดงข่าวซิสเตอร์คริสติน่าร้องเพลงมีคนหนึ่งแสดงความเห็นแบบนี้ต่อไปนี้น่าจะมีบาทหลวงร้องเพลงบ้างแข่งกับซิสเตอร์ศาสนาจักรโกงไปศาสนาจักรนี่อย่าไปเอาอะไรกับเขาเลยนะครับ เขามีนิกายเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนิกายนะครับเราไม่รู้ว่านิกายไหนเวลาพูดถึงคริสต์นี่ไปหมดเลยนะต้องมีตั้งโอโทดอทมีอะไรบ้าบอคอแตกแล้วโปตัสตรงฟาตัสเติ้ล อะไรอัปูสักกระเบือยาเลโลกอีวังเจอรี่หาอะไรไม่รู้ ห้าร้อยคุณไปพูดอย่างนี้นะมันเราไม่รู้แม่งตรงมันคือแบบไหนอะอยากจะทำอะไรก็ได้ไม่สนใจโอ้มันทำอะไรก็ได้นะพระยกกล้ามได้ป่ะพระเล่นฟิตเนสยกกล้ามได้ป่ะ รวมพลพระเครื่องพระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์อยุธยามีเชื้อสายอะไรครับคนไทยแท้หรือจีนโอ้ จีนนี่ไม่ใช่อะแต่ไทยแท้ละใช่ ถามว่าคนภาคเหนือไหมไม่น่าใช่แต่ถ้าภาคทาง ลงมาทางเอ่ออีสานเหนือเนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์อันนี้ไม่มีความรู้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าไม่เคยไปค้นคว้ามาให้จบ นะครับ ถ้าไปค้นคว้าเมืองนอกก็ต้องขอกลับไปเมืองนอกใหม่ถ้าค้นคว้าในประเทศไทย ก็คงจะค้นคว้าหาอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเขียนประวัติศาสตร์กันเองอ่ะจบทุกเรื่อง ชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีก็วันนี้ขอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อ เพลงที่จะให้วันนี้ก็คือเพลงเอ่อของ Creedence Clearwater Revival ที่เราเรียกว่า ซี ซี อาร์ หรือว่าเพลงชื่อเพลง Looking Out My Back Door ต้องระวังประตูหลัง <laughs> ขอมอบเพลงนี้ให้กับอีเปรมคือขอมอบให้เพลงนี้ให้กับสาวสวย ที่ยังไม่เคยโดนประตูหลังก็ต้องระวังประตูหลังไว้ด้วย ก็ เอ่อก่อนจะจบวันนี้ก็จะคุยเรื่อง เมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ย ขอสารภาพว่าเมื่อคืนมีความสุขมากนะ ผมไปกินข้าวมีคนมาเชิญไปกินข้าวนะ ก็ สาวสวยทีเดียวเลยล่ะก็เชิญไปกินข้าวก็ สั่งไวน์กินไปหลายตังค์เลยก็น่าเห็นใจก็คือเราก็ไม่มีปัญญาจะไปแดกเยอะขนาดนั้นนะครับเขาก็เลี้ยงเราด้วยความเต็มใจแล้วก็เราก็กิน เราก็เลือกอะเลือกที่จะกินอะไรที่มันเหมาะกับเราเลือกที่จะกินอะไรที่มันกินแล้วอร่อยแล้วก็ยอมรับว่าอาหารมื้อเมื่อคืนอร่อยมากไวน์ที่กินก็โอเคไม่ได้ ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ก็ถือว่าเข้าขั้นเข้าขั้นทีเดียว ก็ไปด้วยกันได้ทั้งหมด ก็ ต้องขอบพระคุณท่านจริงๆที่พาไปเลี้ยงท่านทั้งหลายคงไม่รู้จักเขาหรอกแต่ว่าต้องขอบคุณจริงๆก็ คือ expression คือแสดงออกในคลิปเนี่ย ให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าเออ ในหลายสิบปีมานี้เนี่ยผมว่าสัก สิบห้าปีมานี้ผมไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่าเมื่อคืนนะ เมื่อคืนถือเป็นมื้อที่อร่อยมาก บางครั้งเนี่ยเราก็เลือกที่ไปอย่างลูกเนี่ยพาไปกินหลอดจิมที่โอเรียนเต็ลเนี่ยถามว่าอร่อยไหมหมาไม่แดกนะ โรงแรมโอเรียนเต็ลเดี๋ยวนี้เนี่ยทำกับข้าวขอโทษนะครับ หมาไม่แดกถ้าจะให้แดกได้ก็ต้องขึ้นไปบนนอร์มังดีเลยเรียกว่าเชฟสองดาวสามดาวเนี่ยผมว่าน่าจะแดกได้นะ แต่ก็อีกอย่างนะหัวหนึ่งตกประมาณหมื่นห้าก็คงไม่ไหวไม่มีวายไม่มีวายหัวละหมื่นห้าไป ไปสองคนสามหมื่นไปสามคนก็สี่หมื่นห้าอย่างเงี้ย แล้วไปก็หกเจ็ดคนแม่งปาก็แสนกว่าไม่คิดวายเสือกล่อวายลงมาในคลองติที่ท่านนายกทักษิณกินอีกขวดประมาณสองแสนเจ็ดอย่างเงี้ยผมไม่คิดหายแดงก็ไปที่ครึ่งล้าน เรื่องกินเนี่ยถามว่าเรื่องใหญ่ไหมสำหรับคนมีอายุขอแนะนำนะท่านที่มีอายุเนี่ยแล้วมีใครเลี้ยงไม่ต้องเกรงใจนะ ท่านไปศึกษาก่อนว่า กินอะไรอร่อยอะไรคุ้มไม่คุ้มนะฮะ เมื่อคืนนี้ก็เดินไปดูบุฟเฟ่หัวละพันสี่บวกบวก พันสี่บวกบวกก็ต้องตกพันเจ็ดสามพันสี่ ไวน์ขวดนึงก็คงห้าพันกว่าเหมือนกัน แต่ดูอาหารแล้วแดกฟรีก็ไม่เอาให้ผมแดกฟรีผมไม่เอา อาหารแม่งข้าวผัดอย่างเงี้ย แกงเขียวหวานมึงจะบ้าเว้ย มันไม่มีอะไรไฮไลท์แม่งมีอะไรรู้ป่ะมี rock lobster ที่ผมชอบกิน คือกั้งกั้งกระดานกั้งหิน แต่ตัวแม่งนะโอ้โห ตัวมันสองนิ้วกว้างสองนิ้ว ผมไม่รู้มันจะไปเผาออกมาแล้วเนื้อไงแม่งเหลืออะไรอ่ะ เศษเนื้อแกะออกมา ผมจำตอนผมวัยรุ่นก็วัยรุ่นอ่ะ เออป้าป้าที่อยู่อยุธยาเขามาหาแม่ทีไรเขาก็จะเอากุ้งแม่น้ำมาให้ ผมจำใส่ใจกุ้งแม่น้ำสมัยนู้นนี่ตัวนึงตกเกือบกิโล ครึ่งกิโลกว่าตัวนึงครึ่งกิโลกว่าซึ่งครั้งสุดท้ายที่เจอตัวโตขนาดนี้คือร้านเอ่อ เบียร์หิมะเบียร์หิมะตรงตรงคอปลาแถวนั้น ไปเจอไอ้ไอ้ไอ้นี่และอีกอีกครั้งหนึ่งที่เคยเจอไอ้กุ้งตัวที่ไม่ถึงครึ่งกิโลแต่ว่าใหญ่เหมือนกันนะคือร้าน Dairy Queen แถว แถววิภาวดี แถวนั้นอ่ะ คือเขาจะมีกุ้งเผาของเขา กินอาหารไม่ใช่ สักแต่กิน บางครั้งเนี่ยซื้อของถูกกลับกลายเป็นของแพง กินอาหารบางครั้งเนี่ยกินของถูกกลับกลายเป็นของแพงอย่างเมื่อคืนเนี่ยเราเข้าไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยปาเข้าไปห้าพันเหมือนกัน แต่คุณภาพอาหารนี่ไม่มีทางเลยต่างกันฟ้ากับเหวเลยฟ้ากับเหวจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนสูงวัยเนี่ยเวลาลูกหลานพาไปเลี้ยงนี่โอ้ถ้าลูกมันพาไปเลี้ยงนี่ ลูกผมพาไปเลี้ยงห้องอาหารอิตาเลียน สั่งกันเต็มโต๊ะเลยแล้วจะอ้วก ผมกินอยู่อย่างเดียวนะนะ rack lamb คือซี่โครงแกะ แล้วซี่โครงแกะแม่งเอาแกะแกะประเทศไหนผมก็ไม่รู้แม่งแกะอินเดีย โอ้แม่เจ้าเนื้อแม่งแข็งเหนียวสุดๆเลยขนาดเราสั่งบอกมึงทำดิบๆมานะแม่งเหนียวจะแบบจะเฟี้ยทิ้งอ่ะ กินแค่สองชิ้นนั้นแล้วนั่งมองลูกมันกินกันลูกหลาน มีหลานด้วยเอานั่งกินก็ดูแล้ว หมด จะกินอะไรต้องเลือกนะครับแล้วก็เราแก่ไม่ต้องเกรงใจบางครั้งเนี่ย เออไปกินของที่มันถูกนะหกร้อยเจ็ดร้อยจานหนึ่งอ่ะสั่งมากินกินแล้วหมาไม่แดกปรากฏไปเจออีกจานเก้าร้อยไอ้เก้าร้อยนี่โหกินแล้ว happy มีความสุขอร่อยมากปรากฏกินหกร้อยเพียงทิ้งกินเก้าร้อยนี่มีความสุขไอ้เก้าร้อยคือของถูกไอ้หกร้อยคือของแพง สรุปแค่นั้นง่ายนิดเดียว เรื่องง่ายๆ ก็จะบอกให้ว่า คนเราเนี่ยบางคนนี่ ก็เทิดทูน เทิดทูน ผมเหมือนเทิดทูนดาราอย่างเงี้ยมันคืออดอมันคือความเทิดทูนนะฮะมันมันไม่ใช่ความรักนะฮะ แต่ถ้าได้สัมผัสได้คุยกันหลังไมค์ได้อะไรติดต่อปฏิสัมพันธ์กันบ่อยๆมันก็เกิดเป็นความรักขึ้นมาได้นะฮะแล้วความรักพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะบริสุทธิ์นะฮะ บริสุทธิ์เพราะอะไรวะเพราะว่าผมไม่มีตังค์นะฮะ ถ้า อย่างที่คุณพ่อผมสอนบอกว่า ถ้าลูกหลาน พ่อแม่รวยแล้วลูกหลานกตัญญูของปลอมนะครับแต่ถ้าพ่อแม่จนและลูกหลานกตัญญูเนี่ยของจริง แล้วท่านทั้งหลายก็ลองคิดดูเอาเองครับ ก็วันนี้ก็พอกับเวลาผมว่าผมจะไปทำธุระต่อนะครับ ก็การเมืองก็มีน้อยนะครับเพราะว่าเขากำลังเขียนพล็อตเรื่องอยู่ก็ไม่รู้แม่จะออกมาแบบไหนส่วนใครที่มีศพสองคนนี้จริงก็ลองส่งมาให้ผมดูหน่อยนะครับขอความกรุณาดูเพราะเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะสามารถพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้นะครับ ผมเป็นคนหนึ่งซึ่ง เออเอาความจริงมาพูดแล้วก็อุดมการณ์ผมไม่เปลี่ยนนะครับผมไม่ได้ล้มเจ้านะครับ ใครที่คิดว่าผมล้มเจ้าเปล่าเลยผมเพียงแต่ต้องการเจ้าที่ดีเท่านั้นเองนะครับ แล้วผมก็ดูแล้วว่าถ้าอีเทพภูโลขาทางแต่ดำขึ้นก็คงเป็นเจ้าที่เหี้ยพูดเดินหยาบๆเลย ที่ไม่เขาไม่น่าเคารพบูชาไม่นับถือ แล้วก็มองแม่งกระจอกเลย แต่ถ้าเสียขึ้นผมว่าท่านเป็นเจ้าที่ดีเลย ท่านจะเป็นคนที่ดีปกครองประเทศนี้เพราะว่า ทำตามคำคำทำนายก็มีส่วน และดูจากพฤติกรรมก็มีส่วนพฤติกรรมที่ง่ายที่สุดเนี่ยที่เราจะไม่มีทางได้เห็นเลยนะครับ คือเรื่องที่โรงแรมโอเรียนเต็ลที่อาแป๊ะเนี่ยแดกไวน์เข้าไปแก้วเดียวแดกเบียร์ไปขู่แก้วนึงแดกไวน์แก้วแล้วลงมาขับรถกระบะแล้วก็ไปชนถูกรถพอร์ชรถเบนซ์อะไรขีบาถาของท่าน คือของเสียเรากับลูกท่านหลานเธอทั้งหมดเนี่ยซึ่งเขานั่งกินกันอยู่บนนอมังดีลงมาถึงชิบหายหมดเลยทั้งแถวคือรถแม่งชิบหายทั้งแถวเพราะพี่แกเล่นชนหมดทุกคันเลยตรงนั้นที่จอดอยู่ แล้วเสียก็ลงมาเสียก็บอกว่าเออยกให้ เสียก็ถามว่าจะทำไง บอกจะชดใช้จะขายร้านเปิดร้านขายไอ้หลอดไฟอยู่ที่บรรทัดไอ้อยู่บรรทัดทองจะขายเซ้งห้างแล้วมาจ่ายค่าชดใช้รถเพราะรถแต่ละคันที่มาปาก็ไปห้าสามสี่สิบล้านเนี่ยมันเอาที่ไหนมาชดใช้ แล้วเสียได้ว่าไงท่านก็เดินไปที่รถท่าน ไปหยิบเอาใบหนึ่ง ว่าเมาเมาแล้วอย่าขับเมาอย่าขับ แล้วท่านก็เอามาให้อาแปะ แล้วบอกอาแปะนี้ก็ไปบอกลูกหลานแปะอาแปะกลับที่พื้นบอกลูกหลานอาแปะบอกเฮ้ย ต่อไปนี้ห้ามพ่อขับรถพวกเธอต้องขับให้พ่อนั่ง อันนี้ฉันยกให้ แค่นี้เคยเห็นไหม แล้วต้องการแบบไหนนะครับ ต้องการแบบที่เข้าไปตีสามตีสี่เข้าไปในเล่าสิบเอ็ดแล้วเอาลายเซ็นพ่อมาบอกให้พวกไปยิงไอ้เสื้อแดงทั้งห้าพันนี่มันไม่ลายเซ็นพ่อกูเห็นหรือเปล่าขอลายเซ็นพ่อดูขอขอกระดาษไม่ให้ปิดโทรศัพท์มือถือหมดต้องการคนแบบนั้นเหรอ แล้วทุกสิ่งที่บอกว่าเสียท่านไม่ดีที่ใครบอกอ่ะอีเปรมบอกอ่ะ โอ้ ผมนะบอกตรงๆนะผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับเราจะต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะ และตัวเหี้ยๆก็โผล่มาให้เห็นว่าหมดเลยนะครับแล้วพร้อมเรื่องก็จะเขียนกันเลยครับ และไอ้ปลากรมมหิดอนี่ก็มุดเข้ามุดออกอยู่ตลอดเวลา เอาครับพอแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับสาวสวยทั้งหลายก็ looking out my back door <laughs> ผม looking out my back door เสมอผมผมดูแลดีถ้าไม่ต้องห่วงผมล้างอย่างดีดูแลดี เอาละครับขอบคุณที่ฟังนะครับ see you see you แล้วเจอกันขอบคุณใหม่ครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากครับเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ